Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday ในเค้ก คือเพื่อนพี่เอวาส่งของมาให้พี่เอวาค่ะ เขาบอกว่าเขาส่งเค้กวันเกิดมาให้ แต่พอแกะออกมาอ้าวทำไมมีแต่ขนมล่ะ แกแกล้งฉันเหรอ เดี๋ยวพี่เอวาขอโทรหาเพื่อนแป๊บนึงคือไม่เข้าใจ ฮัลโหล ไหนเค้กอะส่งอะไรมาไม่กินขนม ไม่ชอบกินขนม มันหวาน มันอ้วน คุณพี่ มันอ้วนค่ะ ฮะ เนี่ยนะเค้กวันเกิด ไอ้ที่ฉันดูอยู่นี่นะ โอ้โห แล้วต้องทำคลิปกินให้ดูด้วย ให้บอกพิกัดขายเลยไหมหรือยังไง โอ้โอ้อารมณ์เสียแค่นี้แหละ กินก็กิน นางบอกว่า นี่ค่ะ เค้กวันเกิด เค้กวันเกิดนี่ไง ส่งมาให้แล้วนะคะ แล้วก็นอกจากเค้กวันเกิดก็ส่งของโปรดมาให้ด้วยก็คือบวยนะคะ แต่ว่า นางไม่รู้ว่าไม่ชอบกินของหวาน แต่ว่ารู้ว่าชอบกินบ๊วย ก็เลยเอาของหวานที่เป็นรสบ๊วยมาให้ เออ ดีมากนะคะ มีเพื่อนดีนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็ชอบมากเลยนะคะ ชื่ออะไรนะองุ่นกับพีชนะคะรสองุ่นกับพีชแล้วคือเห็นพีชครั้งแรกคือตกใจ ฉันนึกว่าอะไร ฉันนึกว่าเคสโทรศัพท์ฉันคือรสพีชนะคะ ก็เออ ก็ดีนะคะ ก็คือเพื่อนส่งในสิ่งที่เราชอบมาให้หมดเลยนะคะ ก็คือเพื่อนก็คือเพื่อนแหละ แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบกินขนม แต่ว่าในเมื่อส่งมาแล้วนะคะ เราก็ต้องกินให้ดูนะคะ กล้าส่งมาก็กล้ากินนะคะ แม้ว่าจะไม่ชอบกินขนมก็ตาม อ่ะ มาดูกันว่าอีสามรสเนี้ยรสไหนอร่อยสุด
ตอนนี้พี่เอวาก็แกะออกมาหมดแล้วนะคะ แต่ละกล่องเนี่ยจะมีอย่างละ2แพ็คอย่างนี้รสบ๊วย อย่างอันนี้ก็เป็นกุหลาบ เอ้ยไม่ใช่กุหลาบอะไรนะพีชและองุ่น แล้วอันนี้ก็เป็นเค้กวันเกิด แต่พี่กำลังงงว่าทำไมเค้กไอ้สองกล่องเนี้ยไก่กล่องเนี้ยทำไมมันแบบแพ็กเกจมันเหมือนกันนะแล้วฉันจะแยกได้ไงว่าอันไหนเป็นอันไหน พี่เอวาก็เลยต้องวางเรียงไว้แบบนี้นะคะอ่ะแยกไว้เป็นกรุ๊ปๆเลยแล้วกันอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะนี่ก่อนเลยรสบ๊วยพี่ว่ารสบ๊วยน่าจะดูง่ายสุด เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีกี่ชิ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี5ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราเอามาวางก่อน1ชิ้น อันต่อมานะคะ อันนี้คืออะไรนะรสพีชและองุ่นฉันลืมชื่อเนี้ย เพราะว่า <laughs> ชื่อมันไม่น่าจำอะชื่อมันไม่น่าจำอะฉันจำได้แค่ว่าเออมันเหมือนก้นชินจังแค่นี้เลย แกะมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอแบะดูหน่อยได้ปะอ๋อใช่ใช่หน้าตาแบบอุ๊ยทำไมหักแล้วล่ะทำไมตุยแล้วล่ะ ตุยแล้วอะอ่ะวางไว้สภาพ ส่วนอันนี้นะคะเป็นอะไรนะรสเค้กวันเกิด เอออันนี้รสเค้กวันเกิดนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกัน แกะไม่ออก <laughs> โอ้ยแกะยากแกะเย็นนะคะ เดี๋ยวทุบเลยนะคะดิฉันเป็นคนโมโหหิวนะคะอ่ะด้านนี้ไม่ได้อ่ะเปลี่ยนด้านนะคะ คือถ้าเป็น TikTok นี่คือคนสไลด์แล้วนะ แต่เผอิญนี่เป็น YouTube นะคะ คนใน YouTube ก็จะดูคลิปที่ยาวได้ดีกว่า ก็คือพูดง่ายคือมีสมาธิดีกว่านะคะอ่ะดิฉันแบะอู้เค้กวันเกิดนะคะ เออ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ หน้าตาของรสบ๊วยหน้าตาน่ากินสุดนะคะ ดูเป็นสิ่งที่ไม่เลอะเทอะนะคะ ส่วนต่อมาก็คือรสอะไรเนี่ย ฉันลืมชื่อรสนี้ตลอดเลยอะพีชและองุ่นเนี่ย อันนี้ดูเละๆเนาะ ส่วนเค้กวันเกิดนี่ไม่ต้องพูดเลยนะคะ สภาพก็คือตามที่เห็นนะคะ แต่ว่ารสชาติอาจจะดีก็ได้ และฉันอาจจะผิดเองที่บีไม่ดีก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ดูสภาพนะคะ TikToker ก็จะเป็นนะคะยูทูบเบอร์ก็จะเป็นนะคะ ก็คืออะไร ต้องเตรียมขากล้องเตรียมอะไรนี่ถ่ายแนวนอนเลยนะคะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอ วันเกิดปีนี้ขออะไรได้ปะอยากได้ผู้ติดตามใน YouTube สักแสนเดียวอะแค่แสนเดียวพอไม่ขอเยอะ ได้ปะเอากินได้ยังอ่ะฉันคิดว่าฉันต้องกินได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว ระหว่างนี้ขอถ่าย TikTok ไปด้วยนะคะ มันแบบนะมันก็ต้องลงทั้งสอง channel อ่ะ เข้าใจป่ะ มันจะแบบมันจะมาเล่น channel เดียวไม่ได้ เข้าใจ เริ่มจากรสบ๊วยก่อนเลย จะกินแล้วนะ โอ้ฉันต้องไปขูดหินปูนบ้างแล้วล่ะ ฉันไม่เจอไส้ ฉันขออีกทีได้ไหม คืออันเนี้ย อันนี้ไม่ได้ถ่ายใน TikTok ละ อันนี้มาถ่ายใน YouTube ละ คืออันเนี้ยมันมีกลิ่นบ๊วยอ่อนๆ มันไม่ได้แบบบ๊วยจ๋านะคะ รสชาตินัวๆ ก็ถือว่าหอมแล้วก็อร่อย แต่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนชาเขียวนิดนึงเนาะ กลิ่นมันออกชาเขียว อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจในการแบบซื้อเป็นของฝากหรือว่าของขวัญอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวคราวนี้มาลองรสนี่กัน พีชและองุ่น
ต่อมาก็คือรสพีชและองุ่น เริ่ม อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย เพราะว่าโดยส่วนตัวชอบแผ่นช็อกโกแลตมากกว่า แล้วไส้ก็คือมีกลิ่นหอมเปรี้ยวๆด้วยนะคะ แล้วไส้ก็มีกลิ่นหอมเปรี้ยวๆ อันนี้ผ่าน แล้วก็มาที่รสเค้กวันเกิดกันบ้างนึกได้ว่าต้องถ่ายนู้นด้วยนะคะ คันนะคะยุงกัด แล้วก็ถ่าย TikTok ไปด้วยเห็นไหมชีวิตฉันสับสนมากตอนนี้คือแบบ แล้วคือจะบอกว่าเห็นหน้าตัวเองสองกล้องคือตลกมากเลยนะ คือหน้าใน TikTok สวยมาก คือมีความเบลล่าสูงสุด แต่พอตัดไปที่หน้าจริงคือแบบ ใครที่ดู YouTube ก็คือคนที่รักเราจริง เพราะว่าอะไร มันคือความจริงที่ทุกคนต้องฟังนะคะ มันคือตัวตนของฉัน It's real me นะคะ ส่วน TikTok ก็คือแบบ เจอกันแค่1 นาทีนะคะ ไม่ต้องไปแบบอะไรมากนะคะ ทำไมหน้าพี่เอวาใน TikTok สวยมากเลย และก็คือรสที่พวกเราทุกคนรอคอยนะคะ คือรสเค้กวันเกิด ฉันอยากจะรู้นักนะว่ามันจะทดแทนเค้กวันเกิด ที่เธอบอกว่าเธอจะส่งมาให้ฉันได้ขนาดไหน เนี่ยนะเค้กวันเกิด เธอเอาขนมมาให้ฉันเนี่ยนะ แต่ถ้ามันอร่อย ฉันจะให้อภัยเธอ เธอมาดูว่าฉันจะให้อภัยเธอไหมนะ คุณเอพักนะ รู้กันนะ คุณเอพักนะ อ่ะค่ะ และก็มาที่รสเค้กวันเกิด เธอรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จะกินแล้วนะ หอมอร่อย อร่อย คล้ายๆรสต้นตำรับเว้ย แต่ว่ามันจะมีแบบมีความหวานของไอ้เม็ดสีๆอยู่ ก็ดีอยู่นะ ก็อร่อยอยู่นะ ได้เหลืออยู่ ดีกว่าที่คิด ตอนแรกคิดไว้แย่เลยแหละ ไม่ได้คิดไว้ดีนะ เพราะเป็นคนที่ไม่กินขนม แต่พอกินแล้วมันก็อร่อยนี่ว่า ใช้ได้อยู่ ดีดีหายงอนแล้ว เป็นคนหายงอนง่ายนะคะ จริงๆ แค่เพื่อนส่งอะไรมาให้นะก็เอาหมดแหละ แค่ส่งใบไม้มาให้ก็ขอบคุณแล้วนะคะ ที่ไม่ลืมกัน สิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งของนะ มันอยู่ที่เขาไม่ลืมเราแล้วก็ยังห่วงใยโดยการส่งของมาให้กินนะคะ ต้องขอบคุณมาก
วันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปวันเกิดพี่เอวานะคะ พี่เอวาก็
อะไรอะเสียงดัง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวัน ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปสุขสันต์วันเกิดพี่เอวาวันนี้นะคะ วันนี้ก็ครบรอบ 35 ปีพอดีนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ 1 ปีที่ผ่านมาที่ได้เริ่มเล่น TikTok ได้รู้จักทุกคนแล้วก็ได้รับความรักมาขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณจริง ๆ เลยนะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันนี้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสวย มีแฟนรวย แล้วก็perfect แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างแบบอย่างดีเยี่ยมยอดทอดไข่นะคะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวไวๆนะคะ แล้วก็หมดโควิดไวๆนะคะ แล้วก็มีเกราะป้องกันโควิด เป็นเกราะส่วนตัวเลยนะคะ เรียกว่าคือ คือ perfect นะคะ ก็ขอให้คนเกิดวันนี้ได้รับกันทั่วหน้านะคะ ส่วนคนเกิดวันถัดไปหรือวันอื่นๆ ก็ให้เขาอวยพรตัวเองไป เพราะว่านี่คือการอะไร คือการอวยพรตัวเองนะคะ นี่คือการอวยพรตัวเองยังไงเดี๋ยวขอตัวไปรับประทานเค้กต่อก่อนละกันนะคะ บ๊ายบาย ไปแปรงฟันก่อนดีกว่า ก่อนทานเค้กใช่ไหมแกไปแปรงฟันก่อน